วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ นวนิยายตื่นเต้นเร้าใจ จากผลงานของ สยุมภู ทศพล แผนลับ แหกค่ายนรก เสียงระเบิดแผดก้องขึ้นมาไม่ขาดระยะ ไฟเริ่มลุกไหม้แดงฉานขึ้นมาณบริเวณบกร้อยหนึ่งแล้ว ระเบิดตูมซ้ำสองขึ้นมาอีกครั้ง แรงระเบิดส่งบังเกอร์ของบกร้อยปลิวแวบออกไปเหมือนกับโดนใบมือยักษ์จับกระชาก ผมมองเห็นถนัดตาด้วยความรู้สึกที่บอกกับตัวเองว่ามันหนักเกินกว่าที่กองร้อยหนึ่งจะต้านทานเอาไว้ได้แล้ว และยิ่งไปกว่านั้นเสียงปืนที่ยิงโต้ตอบจากกองร้อยหนึ่งก็เบาบางเต็มที่จนผมอดใจหายไม่ได้ จากกล้องสนามแรงสูงผมมองเห็นทหาร vietnam เหนือบุกตะลุยข้ามเครื่องกีดขวางของกองร้อยหนึ่งเข้าไปเหมือนกับฝูงมด ผบพันหกศูนย์หกตัดสินใจออกคำสั่งให้กองร้อยหนึ่งถอนตัวออกไปสมทบกับกองร้อยสามที่ฐานเดลต้าวิสกี้ทันที กองร้อยหนึ่งถอยกำลังไปที่เดลต้าวิสกี้พยายามช่วยตัวเองขณะนี้กองร้อยสองและกองร้อยสามยิงสนับสนุนไม่ได้แล้วแหกมันออกไปทางด้านหลังโชคดีทุกๆคน ผบพันออกคำสั่งถอนตัวทางวิทยุ เอช ที ทู ซึ่งสามารถรับฟังกันได้ทุกกองร้อยด้วยเสียงเฉียบขาด ทหารรับจ้างทุกคนของกองร้อยหนึ่งกระโจนขึ้นจากร่องสนามเพลาะวิ่งควบเข้าหาเครื่องกีดขวางด้านหลังพร้อมกับสาดกระสุน เอ็ม สิบหก เท่าที่มีเหลืออยู่เข้าใส่ทหาร vietnam เหนือซึ่งดาหน้าเข้ามาอย่างเลือดเข้าตา การชุลมุนวุ่นวายได้บังเกิดขึ้นอย่างสับสนทหาร vietnam เหนือซึ่งดาหน้าเข้ามาเหมือนกับทำนบแตกชะงักงันไปชั่วอึดใจ พรรคพวกส่วนหน้าสุดโดนกระสุนล้มพลอยเหมือนกับใบไม้แห้งถูกปิดหล่นจากขั้ว แต่มันก็เป็นชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นพอพวกมันตั้งตัวได้เสียงพุทธวาทยังเกี้ยวกาดก็แซดขึ้นมาอีกครั้ง พวกมันส่งเสียงคำรามขึ้นมาพร้อมกับง้างดาบปลายปืนที่งอพับอยู่ใต้ลำกล้องปืนอาก้าออกมาข่าววับ แสงอาทิตย์ที่เจิดจ้าอยู่รอบด้าน สาดกระทบใบมีดสะท้อนวูบวาบจนผมต้องหลับตาลงชั่วขณะ ทั้งสองฝ่ายวิ่งปราดเข้าหากันยังกับมีความโกรธแค้นกันมาแรมปี ดาบปลายปืน เอ็ม สิบหก ซัดกับดาบปลายปืนอาก้าอย่างชนิดใครดีใครอยู่ กลุ่มทหาร vietnam เหนือที่มีกำลังเหนือกว่าทหารกองพันหกศูนย์หกอย่างชนิดสิบต่อหนึ่ง เกลื่อนกลุ่มทหารรับจ้างเดนตายจากกองร้อยหนึ่งซึ่งกำลังตีแฝกออกไปในชั่วพริบตา จรวด อาร์ พี จี สี่นัดซ้อนๆจากที่ตั้งยิงในรั้วลวดหนามถล่มกระสุนจรวดเข้าใส่กองร้อยที่สองเข้าให้แล้ว ดูเหมือนว่าข้าศึกคาดการได้อย่างถูกต้องว่าทางบก.พันคงจะส่งกำลังส่วนหนึ่งออกมาช่วยเหลือกองร้อยหนึ่งซึ่งขณะนี้ตกอยู่ในสภาพหมดหนทางป้องกันตนเองอย่างสิ้นเชิง จรวด อาร์ พี จี สี่นัดแรกของมันถล่มปืนคอ สี่จุดสอง ของกองร้อยสองพินาศเอาในพริบตา ในขณะที่ทหารหมวดอาวุธหนักกำลังซุกตัวลงกับร่องสนามเพลาะอยู่นั้นปืนกลยี่ห้อแอลลิสซึ่งทหารรับจ้างกลิ่งเกรงนักหนาก็ได้คำรามขึ้นมาอย่างหูดับตับไหม้ อ่านี่กองพันหกศูนย์หกของผมโดนทหาร vietnam เหนือบุกตะลุยเข้าบทขยี้ทุกๆด้านเชียวหรือนี่ และก็ดูเหมือนนรกจะซ้ำเติมพวกผมให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายยิ่งขึ้นไปอีก กองพันหกศูนย์เจ็ดซึ่งคุ้มกันปืนใหญ่อยู่บนเนินทันเดอร์โดนหน่วยแซปเปอร์ของ vietnam ลอบเข้ามาก่อวินาศกรรมเข้าให้แล้ว อาวุธหนักโดนทำลายอย่างย่อยยับด้วยระเบิดแรงสูงซ้ำร้ายไปกว่านั้นทหารราบผู้เจนศึกของ vietnam เหนือก็ยังพาเหรดบุกตะลุยขึ้นไปบนฐานปืนใหญ่อย่างชนิดบ้าคลั่ง ผมใจหายวาบเหตุการณ์ที่ผมและสปอตไลท์เคยคาดคิดกันเอาไว้เมื่อเย็นวานนี้ขณะนี้เป็นความจริงขึ้นมาแล้ว ในขณะที่กองพันหกศูนย์หกของเรากำลังถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงอยู่นั้น ทางด้านหลังของเราก็ถูกสกัดกั้นเอาไว้ด้วยกำลังของข้าศึกอีกจำนวนหนึ่ง ถ้าจะเปรียบขณะนี้เราโดนบีบเพื่อได้ถอนตัวไปหาพื้นที่สังหารแห่งใดแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกมันได้เตรียมเอาไว้เพื่อฆ่าล้างโคตรพวกเราโดยเฉพาะ ปัญหาเฉพาะหน้าทำให้ผมกระโจนแผวไปหาผบ.พันทันทีร้อยหนึ่งถูกตีแตกแล้วขณะนี้กองพลที่เหลือกำลังถอนตัวมารวมกับร้อยสามที่เดลต้าวิสกี้ ผมได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือให้ต้านเอาไว้ให้ได้ถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมง ขณะนี้ทางบก.ล่องแจ้งกำลังหาทางช่วยพวกเราอยู่ผู้พันหกศูนย์หกกัดกรามพูดกับผมพร้อมกับพิจารณาแผนที่ที่วางอยู่บนโต๊ะด้วยท่าทางที่กังวลทั้งใบหน้าและสายตาผู้พันครับหกศูนย์เจ็ดกับปืนใหญ่ทันเดอร์น่ากลัวจะแตกแน่ครับผมร้องขอการยิงเข้าไปเขาบอกว่าแค่จะป้องกันตัวเองเขายังไม่มีโอกาสจะทำเลยจะทำยังไงดีครับ พนักงานวิทยุบก.พันร้องเสียงหลงอยู่ข้างๆผู้พันหกศูนย์หกเบือนหน้ามาสบตาผมนิ่ง แล้วพึมพำออกมาเหมือนกับจะหมดอาลัยตายอยากกับสภาพการรอบด้าน คุณบิ๊กแมน ทำไมกองพันของผมดวงจูแบบนี้ก็ไม่รู้ กระสุนปืนคอ สี่จุดสอง ถูกจรวด อาร์ พี จี ระเบิดปนปี้หมดแล้ว คอแปดหนึ่งก็โดนถล่มฐานจนปืนร้าวใช้การไม่ได้ กระสุนคอหกสิบก็เหลืออยู่อีกไม่กี่นัด ไม่รู้ว่าผมจะปฏิบัติตามคำสั่งของหน่วยเหนือได้สำเร็จหรือไม่ เฮ้ย ยุทธนาอยู่ออกคำสั่งให้ทหารทุกหมวดประหยัดกระสุน เอฟ สิบหก เอาไว้อย่ายิงเมื่อมองไม่เห็นเป้าหมายสองสามประโยคสุดท้ายผู้พันกระดูกเหล็กหันไปออกคำสั่งกับพลวิทยุประจำบก.พันซึ่งนั่งคุกเข่าอยู่ข้างข้า จาก หกนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนกระทั่งถึง สิบโมงเช้าของเช้าวันมหาวินาศนั้นทหารรับจ้างกองพันหกศูนย์หกต้องตกอยู่ในช่วงการต่อสู้ที่หนักหน่วงที่สุดในชีวิต แทบทุกคนลืมอาหารเช้ามือทั้งสองที่จับปืนร้อนพะเผาประสาทที่ได้รับความกดดันเขม็งเกลียวขึ้นทุกขณะ สถานการณ์ของกองพันหกศูนย์หกไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น กองร้อยต่างๆโดนกระหน่ำแทบตั้งตัวไม่ติดและก่อน สิบสองนาฬิกาเล็กน้อยพนักงานวิทยุจากกองร้อยที่สามก็รายงานเข้ามาว่าขณะนี้ตัวผบ.ร้อยได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่สามารถจะสั่งการได้ รองผบ.มียศเป็นจ่าสิบเอกได้ทำหน้าที่แทนเนื่องจากกระสุนเหลือน้อยเต็มทีและยิ่งไปกว่านั้นจากยอดกำลังพลหนึ่งร้อยห้าสิบคนขณะนี้เหลือเพียงสี่สิบหกเท่านั้น ด้วยเหตุจำเป็นดังกล่าวรองผบ.ร้อยสามจึงขออนุญาตถอนตัวมายังบก.พันทันทีผบ.พันหกศูนย์หกนิ่งอึ้งไปชั่วขณะก่อนที่ท่านจะออกคำสั่งอะไรต่อไปพนักงานวิทยุบก.พันซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆก็ละล่ำละลักขึ้นมาอย่างขวัญเสียผู้พันครับกองพันหกศูนย์เจ็ดแตกแล้วครับขณะนี้กำลังถอยร่นเข้ามารวมตัวกับพันปืนทันเดอร์ ผมเย็นเยือกเข้าไปในไขสันหลัง ขณะที่ขณะนั้นกองพันของผมตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ในส่วนหน้าสุดก็ยังสามารถยันกันบุกทหาร vietnam เหนือเอาไว้ได้ชั่วขณะหนึ่ง ด้วยความหวังที่ตั้งเอาไว้ก็คือจะได้รับความช่วยเหลือจากกองพันหกศูนย์เจ็ดซึ่งตั้งฐานอยู่ทางเบื้องหลัง อานิจจาความหวังของผมกลายเป็นอากาศธาตุไปแล้วหรือนี่ ทำไมความหายนะจึงคลืบคลานเข้ามาถึงกองพันหกศูนย์เจ็ดได้รวดเร็วถึงขนาดนี้ ใครจะแตกก็ให้มันแตกไป กองพันของเราจะยันข้าศึกตามคำสั่งของบก.ร่องแจ้งจนวินาทีสุดท้ายทุกคนช่วยตัวเองเสียงอันเฉียบขาดของผบ.หกศูนย์หกดังลั่นวิทยุสนาม ผมรู้สถานการณ์ตัวเองได้พอสมควรว่าขณะนี้ตัวเองจะต้องปฏิบัติอย่างไร ความเป็นห่วงสปอตไลท์ทำให้ผมพละออกมาจากบก.พันวิ่งจีกลับมายังที่มั่นของตัวเองปรากฏว่าสปอตไลท์เพื่อนรักของผมหายไปเสียแล้วและพระเจ้าช่วยแนวกระสอบทรายที่ผมเคยหลบอยู่กับเพื่อนพังทลายไม่มีชิ้นดี ผมใจหายวาบหันหน้าหันหลังเหมือนกับคนเสียจริตชั่วอึดใจผมก็ปรับจิตใจให้เข้ากับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี อันดับแรกผมคว้าสายกระสุน เอ็ม สิบหก ที่เหลืออยู่ สิบสี่ แม็กกาซีนขึ้นสะพายเฉียงและหยิบ ยู เอส Army ขึ้นมากระชากลูกเลื่อนให้ลูกกระสุนเข้ารังเพลิงลดนกและบรรจงเหน็บลงไปในซอกเอวด้วยความอุ่นใจพอสมควร ขณะนี้ถึงจะไม่พร้อมแต่ผมก็ต้องพร้อมอยู่วันยังค่ำไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเลวร้ายหรือบัดซบขนาดไหนผมก็พร้อมที่จะเชิดชิงกับมันทุกกรณี สามนัดซ้อนๆที่อาวุธหนักของมันถล่มลงบนแนวลวดหนามห่างจากร่องสนามเพลาะที่ผมซุกตัวหมอบอยู่ไม่ถึงสี่สิบเมตร สถานการณ์บอกกับตัวเองว่ามันเป็นปืนขนาดแปดสิบห้ามิลลิเมตรจากรถถังที่ผมยังไม่ทราบชนิดที่แน่นอน ผมขนลุกซู่ขึ้นมาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว ข่าวลือในเรื่องรถถังเป็นข่าวลือที่ได้รับการหัวเราะเยาะจากบก.ร่องแจ้งอยู่บ่อยๆครั้ง แม้กระทั่งผมเองก็ไม่มีความเชื่อมั่นแม้แต่นิดเดียวว่ากองพันทหาร vietnam เหนือเหล่านี้จะสามารถพารถถังข้ามภูเขาที่สูงเสียดฟ้าจากทุ่งไหหินมาถึงสนามบินซำทองได้อย่างไรกัน แต่ในขณะนี้ประสาทหูของผมยืนยันได้ว่าพันเปอร์เซ็นต์ไอ้สามนัดซ้อนๆที่กระหน่ำผมอยู่เมื่อกี้เป็นปืนแปดสิบห้ามิลลิเมตรจากรถถังจริงๆ อ่าลางสังหรณ์ของผมเริ่มเป็นจริงเข้ามาแล้ว กระสุนตัดอากาศดังเควียวคราวไม่ขาดระยะตำบลกระสุนตกก็เริ่มโปรยปลายไปรอบฐานปฏิบัติการของผมเหมือนกับพื้นดินโดนพายุลูกเห็บ แรงระเบิดกระหน่ำฐานของผมราวกับพื้นดินจะพลิกตลบขึ้นมาสู่เบื้องบน เศษไม้เศษหินปลิวว่อนกลบอยู่กลางอากาศ เสียงลุกไหม้ของไฟบรรลัยกันดังเหี้ยมเกรียมเสียงโอดโอยของนักรบที่ถูกสะเก็ดระเบิดลงไปนอนดาวดิ้นอยู่ในร่องสนามเพลาะดังไม่ขาดระยะ ไม่มีใครจะทันช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเหล่านั้นหรอกครับเพราะขณะนี้แม้กระทั่งตัวเองก็ยังไม่มีปัญญาที่จะหลบหนีเอาตัวรอดไปได้อย่างตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า รั้วรวดหนามสามชั้นหน้าร่องสนามเพลาะของผมโดนปืนรถถังขาดถล่มทลายไม่มีชิ้นดี แม้กระทั่งบังเกอร์ก็ยังถูกกระสุนเพลิงเผาไหม้ลุกโชติช่วงแผดรัศมีร้อนแรงออกไปรอบทิศกลิ่นคาวเลือดกลิ่นเนื้อมนุษย์ที่ถูกไฟไหม้ตลบอบอวนผสมผสานกับกลิ่นอันฉุนเฉียวของดินปืนจนทำให้ผมแทบจะอาเจียนออกมาด้วยความคลื่นเหียนอย่างหนักอ่าจะมองไปทางไหนก็บ่งบอกถึงเหตุแห่งความปราชัยและความพินาศยับเยินของกองพันทหารรับจ้างที่หกศูนย์หกแล้วหรือนี่ นักรบรับจ้างทุกคนกัดฟันสาดกระสุนเข้าใส่ปรปักษ์อย่างดุเดือดเหี้ยมเกรียม เมื่อไม่มีทางหนีทุกคนก็สู้อย่างสุดใจขาดดิ้นทั้งนี้ก็เพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของตัวเองให้ยืนนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้กระทั่งด้านทิศตะวันออกก็เริ่มถูกจู่โจมจากทหารเวียดกงซึ่งถูกหนุนหลังเข้ามาอย่างบ้าคลั่งถึงแม้พวกมันจะถูกยิงผงะหงายไปแล้วคนแล้วคนเล่าแต่อำนาจกระสุนก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งพวกคลั่งสงครามเหล่านั้นได้ ในที่สุดแนวรบด้านนั้นก็ถูกทะลวงลาบเป็นหน้ากองพวกมันพลั่งพลูเข้ามาในฐานปฏิบัติการแล้ววิ่งพล่านบนร่องครูสนามเพาะและบนหลังคาบังเกอร์ขณะนี้เต็มไปด้วยทหารเวียดกงทหารทุกคนติดดาบเตรียมประจำบ้าน เสียงอันเฉียบขาดของพ่อบอพันใจเพชรลั่นกังวานเสียดแทงความรู้สึกของชายชาติทหารจนบังเกิดอาการเย็นเยือกจับขั้วหัวใจ เอ้ยบิ๊กแมนว่าอยู่นี่สปอตไลท์ซึ่งผมคิดว่าร่างกายของเขาคงถูกฝังอยู่ในหลุมสนามเพลาะปรากฏกายอยู่ทางด้านซ้ายมือสุดของบังเกอร์เขาแหกปากร้องตะโกนเรียกผมด้วยท่าทางดีใจ ผมไม่มีโอกาสทักทายสปอตไลท์นอกจากชูปืนที่ถือขึ้นในมือเป็นอนัตสัญญาณว่าขณะนี้ผมแลเห็นเขาแล้ว เสียงชั่วชะสวบสับที่ดังแว่วอยู่เบื้องหน้าทำให้ความตื่นเต้นของผมทวีขึ้นอย่างสุดขีดภาพนักรบรับจ้างหลายสัญชาติที่ติดดาบปลายปืนวิ่งเข้าทิ่มแทงกันเหมือนกับหยวกกล้วยสร้างความตื่นตาใจให้กับผมสุดประมาณ ชีวิตต่อชีวิตเลือดแลกเลือดทุกคนตระหนักดีว่าขณะนี้ถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตแล้ว เสียงโอดโอยเสียงพรุษวาทเสียงด่าพ่อล่อแม่ฟังไม่ได้สับทหาร vietnam เหนือผสมลาวแดงใช้กำลังพลที่เหนือกว่าทหารรับจ้างหลายสิบเท่าบุกเข้าบทขยี้ยังไม่ปราณีปราศัย ทหารรับจ้างบางส่วนถูกลุมสังหารด้วยดาบปลายปืนอย่างน่าอเนจอนาถใจและก็เป็นธรรมดาเหลือเกินน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟในช่วงเวลาไม่กี่มากน้อยทหารรับจ้างเดนตายเกือบค่อนจำนวนก็ถูกสังหารยับบนฐานปฏิบัติการนั่นเอง ผมเผ่นพรวดออกจากร่องสนามเพลาะพร้อมด้วยวิทยุติดหลังสาดกระสุนเข้าใส่ทหาร vietnam เหมือนที่วิ่งพรวดพลาดข้ามหลังคาบังเกอร์ตรงหน้าพังงะลงไปดิ้นพลาดพลาดอยู่ที่พื้น รออ้วนด้วยบิ๊กแมนเสียงสปอตไลท์ไล่ตามหลังมาติดๆตามมาเพื่อนจะคุ้มกันด้านขวามือให้ด้วย ผมร้องตะโกนออกไปพร้อมกับเคลื่อนที่เข้าไปหาบังเกอร์พนักงานวิทยุโดยตั้งความหวังเอาไว้ว่าจะเข้าไปผสมกับผบ.พันเพื่อรวมทีมในการบุกตะลุยต่อไป พนักงานวิทยุบก.พันวิ่งกระเร่อกระร่าออกมาจากบังเกอร์ซึ่งขณะนี้หลังคาข้างหนึ่งก็เอียงกระเท่เล่ลงมากองอยู่ที่พื้นฝบสามยังอยู่ข้างในผมชุดออกมาก็ไม่ยอมออกแฟกช่วยเรียกหน่อยครับ ผมชะงักก้มหน้าร้องเรียกให้ฝบสามออกมาข้างนอกแต่ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบรับผมพะว้าผวังเหตุการณ์รอบด้านบังคับให้ผมจำเป็นต้องผละออกจากสถานที่ดังกล่าววิ่งต่อไปเบื้องหน้าด้วยจิตใจที่ตื่นตระหนกเหมือนกับเก้งแตกฝูงที่กำลังวิ่งหนีนายพรานเพื่อความอยู่รอดของชีวิต เสียงระเบิดที่ดังกระหึ่มอยู่เบื้องหลังทำให้ผมเอี้ยวคอกลับมามองดู พระเจ้าช่วยบังเกอร์ที่ฝอสามยังติดอยู่ข้างในบัดนี้ยุบตัวเองลงมากองระเกะระกะอยู่ที่พื้นเสียแล้ว ผมควบจีเข้ามาหาผบ.พันซึ่งมองเห็นหมอบอยู่ทั้งเบื้องหน้าประมาณยี่สิบห้าเมตร ผู้พันกำลังเหนี่ยวไกปล่อยกระสุน เอ็ม สิบหก ด้วยระบบออโต้แนวกระสุนมุ่งหาเวียดกงที่ส่งเสียงเจียวเจ้าอยู่นอกรั้วรอดหนามเบื้องหน้า ผู้พันหันขวับมาทันทีบิ๊กแมนเราไม่มีทางเลือกผมจะสั่งถอยเราจะตีฝ่าเข้าเมืองล่องแจ้งเดี๋ยวนี้ผู้พันขณะนี้หกศูนย์เจ็ดแตกแล้วครับถ้าเราจะเข้าล่องแจ้งเราต้องผ่านเส้นทางนั้นแต่ผมคิดว่าขณะนี้พวกมันก็จะล้อมเมืองล่องแจ้งเอาไว้หมดแล้วผมกลัวเราจะเข้าไปไม่ถึงผมแย้งออกไปด้วยเหตุผลซึ่งผู้พันจำเป็นต้องนิ่งไปชั่วอึดใจนอกจากเส้นทางนี้แล้วเรามีเส้นทางอื่นพอที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะให้น้อยที่สุดบ้างไหมบิ๊กแมนผู้พันยกมือปาดฝุ่นบนใบหน้าพร้อมกับเอ่ยถามผมออกมาด้วยน้ำเสียงเพลียๆมีครับ ผมคิดว่าถ้าเราออกจากฐานนี้ไปทางตะวันตกเฉียงใต้ข้ามภูเขาประมาณ เจ็ดถึงแปด วันคงจะถึงนาซูผมคาดว่าพวกมันคงจะไม่อ้อมไปดักเส้นทางนั้นแน่หรือถ้ามีก็น้อยเต็มทีโอเคบิ๊กแมนผมให้กำลังของเราตีฝ่าไปสมทบกับกองพันหกศูนย์แปดก่อน ต่างสถานการณ์ทางโน้นไม่หนักหนาอะไรรวมกำลังเป็นสองกองพันและเคลื่อนที่ไปหากองพันหกหนึ่งศูนย์ ขณะนี้รู้สึกว่าจะขาดการติดต่อกับเราไปชั่วขณะ แต่หากทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนจุดหมายสุดท้ายก็คือสนามบินนาซู ผู้พันกล่าวกับผมเป็นประโยคสุดท้ายพร้อมกับเอื้อมมือมาสัมผัสกับผมแน่น และแล้วคำสั่งต่อมาก็คือให้ทุกคนทิ้งที่มั่นตีฝ่าออกไปฝ่าออกไปอย่างชนิดไปตายเอาดาบหน้า ทุกคนกระโจนออกจากที่กำบังสาดกระสุนเข้าใส่ปรปักษ์ที่ขวางหน้าอย่างบ้าดีเดือด มุ่งหน้าออกทางแนวหลังเอาเป็นเส้นทางออกทางเดียวที่ได้หมายตาเอาไว้แล้ว หูทั้งสองข้างของผมอื้ออึงไปด้วยเสียงรัวของกระสุนนานาชนิด ผมวาดปืนเข้าใส่เป้าหมายมันก็เป็นอัตโนมัติทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำเนินไปเหมือนกับไม่ได้สั่งการจากสมองประสาทเท่านั้นที่สั่งให้นิ้วชี้ที่อยู่โก่งไกออกแรงเข็นฆ่าทุกชีวิตที่ขวางหน้าให้ราบเป็นหน้ากลอง ผมวิ่งมาถึงแนวลวดหนามที่ขึงกั้นแนวด้านหลังเอาไว้อย่างหนาแน่น วางปืน เอ็ม สิบหก พาดลงบนลวดหนามและออกแรงกดพร้อมกับสปริงตัวตีลังกาข้ามแนวรั้วออกไปด้วยท่าทางที่ไม่มีนักยิมสติกคนใดในโลกทำได้ ผมกระเด็นลงไปนอนจุกแอกแอกอยู่ทางด้านนอกมันจุกจนกระทั่งหมดแรงที่จะพยุงตัวลุกขึ้นเสื้อกางเกงขาดวิ่นไม่มีชิ้นดี เงาทะมึนลอยข้ามศีรษะผมแวบหนึ่งผมขยับตัวก็รู้สึกว่ามีมือมากระชากแขนให้ลุกขึ้น ผมกัดฟันวิ่งขโยกตามไปอย่างไม่คิดชีวิต เงาวูบวาบที่ติดก้นของผมแจก็คือทหารรับจ้างจำนวนหนึ่งซึ่งวิ่งตามหลังผมออกมานั่นเอง ผมวิ่งพลางยิงพลางกราดกระสุนเข้าไปในบริเวณที่ทั้งสองข้างประสาทตาเตือนให้ทราบว่าพื้นที่ดังกล่าวมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ผมรู้สึกว่าขณะนี้พวกเราทั้งหมดวิ่งหนีห่างออกมาจากฐานปฏิบัติการพอสมควร ก็เลยทรุดตัวลงหมอบอยู่ที่โคนต้นมะยมป่าซึ่งขึ้นเรียงรายเป็นแถวอย่างกับฝีมือมนุษย์ทหารรับจ้างที่ติดตามผมมาก็กระจายกำลังยึดโคนต้นมะยมป่ากระชับปืนหมอบนิ่งด้วยท่าทางที่เต็มไปด้วยความระมัดระวังอย่างเต็มที่ เสียงปืนที่โครมครามดังแว่วๆอยู่เบื้องหลังแสดงให้เห็นว่าพวกเราวิ่งฝ่าวงล้อมออกมาได้แล้วแต่จุดหมายข้างหน้ายังไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร ทหารคนหนึ่งคลานกระเถิบเข้ามาใกล้จนผมเห็นหน้าชัดเจ้าเชียนทหารคู่ใจฟอสามที่มีความคุ้นเคยกับผมพอสมควรนั่นเองพวกเรามากันกี่คนเชียนสิบสี่คนรวมทั้งล่ามจะเอายังไงดีครับเจ้าเชียนย้อนถามออกมาด้วยสีหน้าหวาดวิตกพร้อมกับหันหน้าล็อกแรกด้วยความกลิ่งเกรงในภูมิประเทศรอบด้านนั้น ผมยกนาฬิกาขึ้นมาดูก็ปรากฏว่าบ่ายโมงครึ่งเข้าไปแล้ว เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงพระอาทิตย์ก็จะตกดินบางทีเราอาจอาศัยความมืดซ่อนเร้นให้พ้นจากสายตาของพวกมันไปได้อย่างตลอดรอดฝั่งก็ได้ผมรำพึงรำพันในใจ ที่หมายของเราคือกองพันหกหนึ่งศูนย์ถ้าเราไปถึงที่นั่นก่อนค่ำจะดีที่สุดในการเข้าฐาน ผมตอบเจ้าเชียนออกไปพร้อมกับล้วงแผนที่ในกระเป๋าขึ้นมาวางที่พื้น ตกลงครับล่ามเป็นคนนำทางก็แล้วกันวิทยุนั่นเอามาให้ผมแบกดีกว่ากำลังผมยังดีอยู่ ผมมองดูรูปร่างเจ้าเชียนด้วยความชอบใจตัวของมันใหญ่เกือบบังผมมิดและอีกอย่างหนึ่งตัวของผมเองอยู่ในขณะนั้นรู้สึกเหนื่อยจนแทบจะขาดใจ ที่วิ่งมาได้ถึงขนาดนี้ก็คงจะเป็นเพราะสัญชาตญาณความกลัวตายนั่นเอง ผมปลดวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดเจ็ด ที่ติดหลังส่งให้เจ้าเชียนทันที ใครเห็นผู้พันกับสปอตไลท์บ้าง ความเป็นห่วงเพื่อนฝูงทำให้ผมกวาดสายตาไปยังทหารรับจ้าง ที่ลับๆล่อๆอยู่นั่นผมก็เอ่ยถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่พอจะได้ยินกันทั่วทุกคนผมเห็นหลังผู้พันไวๆครับ ท่านแหวกวงล้อมไปอีกด้านหนึ่งอ่ะพร้อมด้วยลองและสปอตไลท์ ผมพยายามจะวิ่งไปทางนั้นแต่พวกแกมยิงสกัดเอาไว้อย่างหนาแน่นเลย ผมจึงเปลี่ยนใจวิ่งมาทางนี้ก็พอดีเจอกับล่ามนี่แหละครับใครคนหนึ่งที่ผมไม่คุ้นหน้าตอบขึ้นมาเบาๆโอเคพักพวกเหลือแค่นี้เราก็ไปกันแค่นี้ จุดหมายของเราอยู่ที่กองพันหกหนึ่งศูนย์พยายามเกาะกลุ่มกันไว้ ผมคิดว่าพวกเราอาจจะโดนซุ่มโจมตีกลางทางอีกก็ได้ ผมพูดพร้อมกับลุกขึ้นยืนและก้าวเท้าออกนำหน้ากลุ่มทหารรับจ้างเดียนตายลงไปยังตามทางลาดสู่ปลายเนินเบื้องล่าง เกือบตลอดระยะเดินผมพบศพของทหารรับจ้างนอนตายอยู่เป็นระยะระยะ จากสิ่งบอกเหตุดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าทหารรับจ้างผู้เคราะห์ร้ายเหล่านั้นคงจะโดนซุ่มยิงหรืออาจจะปะทะกับทหาร vietnam เหนือที่บังเอิญเคลื่อนที่เข้ามาพบกันอย่างบังเอิญก็ได้ สิ่งบอกเหตุดังกล่าวทำให้พวกผมทั้งหมดระวังตัวแจประสาทหูและประสาทตาเท่านั้นที่จะช่วยให้ตัวเองรอดพ้นจากการเข่นฆ่าของฝ่ายตรงข้ามได้ อีกครึ่งชั่วโมงต่อมาพวกเราก็มาถึงชายป่าปลายเนินที่ติดต่อกับทุ่งหญ้าคาอันรกสูงท่วมหัว จากลักษณะดังกล่าวผมเล็งเห็นว่ามันย่อมจะไม่มีความปลอดภัยแม้แต่นิดเดียวถ้าเกิดปะทะขึ้นเพราะไม่มีที่กำบังกระสุนที่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะคุ้มกันพวกเราได้แม้แต่แห่งเดียวแต่อย่างไรก็ดีพวกเราก็ไม่มีทางอื่นที่จะหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ได้ และประกอบไปด้วยความใจร้อนที่ต้องการจะไปให้ถึงที่หมายโดยเร็วที่สุดทำให้พวกเราตัดสินใจออกจากชายป่าแหวกดงหญ้าคาลัดเลาะไปตามทางที่ขนานกับสนามบินซำทองทันที ยี่สิบนาทีต่อมาผมก็นำขบวนขึ้นเนินที่มีชั้นความสูงไม่มากนักอีกสองสามเนิน ภูมิประเทศรอบๆด้านเปลี่ยนเป็นป่าทึบป่าหญ้าสาบเสือสลับกับดงกล้วยเป็นระยะระยะในขณะที่พวกเรากำลังเดินเรียงเดี่ยวห่างกันประมาณเจ็ดวา บุกสวบสาบไปตามหญ้าสาบเสือนั้นมันจะเป็นความซวยของเจ้าเชียนก็เหลือจะเดาแต่ตอนที่เจ้าเชียนเดินตามหลังผมอย่างกระชั้นชิดก็ยังบังเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นมาได้ เฮ้ยนั่นใครวะเจ้าเชียนแหกปากร้องสุดเสียงด้วยสัญชาตญาณผมพุ่งตัวราบลงกับพื้นและกลิ้งเข้าหาก้อนหินใหญ่ที่อยู่ใกล้ที่สุดพร้อมๆกันนั้นประสาทหูผมก็ได้ยินเสียงระเบิดของกระสุนปืนอาก้าขึ้นมาหนึ่งนัด เจ้าเชียนทะลึ่งขึ้นสุดตัวและล้มผางลงทันทีทุกคนที่ตามมาเพ่นพรวดก็ที่กำบังเป็นพันละวัน อาก้ารัวเป็นข้าวตอกแตกอยู่รอบๆตัวกลุ่มทหารรับจ้างที่กำลังชุลมุนวุ่นวายอยู่ก็หมุนคว้างเป็นลูกข่าง แล้วกระเด็นกลิ้งลงไปกับพื้นดินแน่นิ่งสนิทหมดลมหายใจในบัดดลอ่าขณะนี้พวกเราถูกซุ่มโจมตีจากทหาร vietnam เหนือชุดหนึ่งชุดใดเข้าให้แล้ว